ฝนตกอีกแล้วครับนะฮะพายุเข้า เนี่ย ผมว่าเรือดำน้ำแน่นอนแล้วครับเนี่ยนะดู <laughs> โอ้ รถเรือดำน้ำเนี่ยครับ ดูครับ <laughs> โอ้ ผมไม่อยากเชื่อเลยว่าเขายังใช้งานอยู่นี่รถอ่ะ <laughs> เนี่ยรถคันนี้ครับ ครับสวัสดี FC แล้วก็ผู้ติดตามรับชมนะครับทางช่องศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับผม มาครับผมวันนี้ก็ <laughs> 10 ล้อฟูโซ่นะ FN 527 นะครับออกอีกหนึ่งคันครับผม นะฮะลูกค้ามาดูเมื่อวานนี้ครับ ทีแรกนะฮะ ผมว่าจะเชียร์ คันที่2นะครับเครื่องมิตซูนะครับว่าจะออกก่อนนะครับไม่ใช่ครับผม เป็นคันที่3นะครับคันตัวนี้เป็นเครื่อง 6M60 นะครับ260นะฮะ แล้วก็เกียร์อีตั้นนะครับ ทีแรกนึกว่าจะเป็นคัน ตัวนั้นนะครับออกก่อน แต่ ลูกค้ามาดูรถนะฮะ ชอบตัวนี้ครับ ชอบตัวนี้ก็จัดไปครับ นะฮะ เดี๋ยวเราวันนี้จะไปลากไปส่งนะครับเดี๋ยวติดตามชมนะครับว่าลากไปส่งจังหวัดไหนนะครับผม จังหวัดไหนอำเภอไหนนะครับผมทีมงานไหนนะฮะที่มา รับไปดูแลต่อครับคันนี้นะฮะ คันนี้ไม่ได้ ลองสตาร์ทเลยนะครับไม่ได้ลองสตาร์ทเครื่องไม่ได้ลองขับดูเลยนะครับ แต่ขับนี่น่าจะเข้าเกียร์ได้อยู่ครับแต่ถ้ามันติดนะแต่เบรกนี่น่าจะไม่ได้เพราะว่าเขาถอดหม้อลมออกนะครับหม้อลม ชุดเบรกออกตัวหนึ่งนะครับ นะฮะ อ่ะเหลืออีกคันเดียวครับ เนี่ยเดี๋ยวผมพาเดินมาดูชมครับคันนี้ นะเครื่อง 6D16 เกียร์6เกียร์นะครับไม่ใช่10เกียร์นะตัวนี้นะครับ เป็น6เกียร์ครับ นี่ฮะยังอยู่คันเดียวครับยังอยู่คันเดียวคันนี้เป็นคัน ที่2นะครับที่ไปเอานะครับ คันนี้ก็ขับได้ครับผม ขับได้มีคลิปรีวิวให้ไปชมกันแล้วครับตอนเอาไปลากเอารถติดหล่มนะครับ เนี่ยคันนี้ครับ ประตู360องศาครับประตูมิตซู <laughs> เนี่ย มา เหลือคันเดียวครับคันนี้ใครอยากได้ครับมีฝาท้ายครับคันนี้กระบะสวยกว่าเพื่อนแหละผมว่าตัวนี้ <laughs> สวยกว่าเพื่อนจาก3คันนะครับมีฝาท้ายนะฮะครบ ไปเดี๋ยวเราไปชมกันหน้างานครับวันนี้นะฮะเดี๋ยวลากไปส่งครับวันนี้นะฮะไปกับหัวหน้าสอนเหมือนเดิมครับผม เดี๋ยวไปคอยชมครับว่าเรา ไปส่งให้จังหวัดไหนครับ นี่ฮะถึงแล้วครับ <laughs> ไม่ใช่ว่าภาพมันมัวนะครับเนี่ยกระจกมันมัวครับ กระจกมันมัวเองครับเนี่ยอยู่บ้านหนองลาดครับ นะ แถวนี้เขาเรียกอำเภออะไรไม่รู้ครับอยู่ใกล้ๆกันแล้วครับกับคันแรกที่มาส่งนะครับ นะฝนตกตลอดทางครับโอ้โหผมรู้ว่า จะจมน้ำแล้วเดี๋ยวดูครับ หลังคารั่ว โอ้ต้องมุงหลังคาใหม่แล้วครับเนี่ย ดูครับสภาพ นี่ฮะโอ้โหเปียกหมดแล้วครับ เปียกยันไข่ครับเนี่ย <laughs> ฝนตกหนักครับพายุเข้านะครับ เดี๋ยวบางคนครับเขาก็จะบอกว่าทำไมไม่ หมุนกระจก ประตูขึ้นนะครับ รุ่นนี้ครับ ปิดประตูได้ก็ดีแล้วครับ <laughs> นะฮะอู่นี่ครับมาอู่นี้เลยครับอยู่สวนสาธารณะพอดีเลยนะฮะ มาเดี๋ยวเขาจะให้จอดไหนครับ ตัวนี้นะฮะขับไม่ได้นะครับ ดูคลัตช์ก็จมหลายปีแล้วครับเนี่ยฮะ จมลิฟต์เลย นะฮะ โอ้ เดี๋ยวเขาให้จอดไหนครับ เดี๋ยวมาจอดเดี๋ยวเขามาถ่าย ให้ชมบรรยากาศครับ ถึงเรียบร้อยครับ คันนี้ไปไหนก็คือพาเลยตลอดมารอบแรกกันแล้วพาเลย โอ้ รถมันแห้งมาท่าน เลยไปเป็น2 กิโล มารอบนั้นก็ไปส่งที่ บ้านดุงแล้วก็เลยนะครับนี่ฮะสวน สาธารณะ แจ่มเลยครับ อู่นี้ฮะโอ้โหมี ถ้ามีแบบนี้ เด็กๆวิ่งเล่นได้สบายเลย โทรหาเจ้าของมันไป แม่เล็กอย่างสิตกนั่น เรือติ้งเดียว สภาพ รถ ตัวนี้ได้เกียร์นะครับได้เกียร์ได้เครื่อง แต่ไม่รู้ว่าเครื่องจะติดไหม โอ้ ตกแล้วนี่เหลือถ้าไม่มีเหล็กตัวรัด ไอ้ฝาท้ายตัวนี้ตกแล้วนี่ เหล็กชิ้นนี้ นะฮะ มา เดี๋ยวมาชมอู่นี่ครับ โอ้ดีเลยครับมีสวนสาธารณะ วิ่งเล่นได้สบายเลย เปียกครับวันนี้ ถ้าได้ สบู่มานี่อาบน้ำเลยนะเนี่ย โอ้โฟกเล็กๆครับ โหสุดยอดนักแปลงครับ ดูครับ เอาเครื่องซูมารุนะครับมาใส่ นี่ฮะต่อท้ายออกมาเลยรถโฟล์คลิฟต์ สุดจัด โฟล์คลิฟต์ตัวนี้ <laughs> โอ้โห นี่ฮะ ต่อเครื่องออกมานะครับ สุดยอด ถ้าใส่เครื่องคูโบต้าโอ้โหสุดยอดใหญ่เลย นะฮะ โอ้คันนี้มาทำอะไร หัวยาวนี่ หัวยาวนะครับเนี่ย เปลี่ยนหัวมั้งเนี่ยเปลี่ยนหัวเปลี่ยนกระบะ ใส่ power ของฮีโน่ด้วย ทัลเลอร์เจ้าคุณปู่ ไม่ <laughs> โอ้ แก้มสร้างขึ้นใหม่แล้วครับ อยู่ร้านก็มีอยู่แก้มเนี่ย 2,500 ครับ <laughs> แก้มหัวยาวเนี่ยอยู่ร้านก็มี สร้างขึ้นใหม่เลยสุดยอดนักประดิษฐ์จริงๆนี่ฮะ <laughs> เนี่ยมาดูหัวนี้ครับ โตโยต้าตัวนี้ไดหน้า อันนี้ก็จะแปลงหน้าแล้วมั้งเนี่ย อันนี้ก็แปลงหน้ามาแล้วเนี่ยผมดู <laughs> โอ้โหสุดยอดจริงๆ นี่ฮะ แปลกๆเลยไดหน้า ดูคันหน้าครับใส่คันหน้าเอฟกว้างออกมา จากหัวเลย โอ้โหสุดยอดแปลง มา เดี๋ยวหน้าเขาจะมาปั้นอู่นี้นะครับนะฮะลูกค้ามาแล้วครับผม จะมาลองเครื่องนะครับว่า มันหมุนไหมนะครับ <laughs> แต่ตอนผมไปซื้อนี่ไม่ได้ลอง มาที่ร้านก็ไม่ได้ลองนะครับ ว่ามันหมุนไหม เขาอยากลองว่ามันชาร์ปละลายหรือว่ายังไงนะฮะ แต่ตัวนี้เจ้าของรถเขาก็บอกว่าปั๊มมันไม่ดีนะครับ ก็บอกตามเจ้าของนะครับ แต่ผมไม่ได้ลองเลยนะครับ เดี๋ยวเขาจะเอา มาลองดูครับ มาลองดูว่ามันหมุนไหม
ว่าขายแล้วขายตามสภาพแล้วมันก็ว่ากันนี่ว่าดีที่สุดแหละเครื่องมันดีที่สุดเลย ว่าอย่างมันหมุนว่าจะไม่ว่าหมุนว่าเครื่องมันหมุน
เชื่อโอ้โหระวังมันไก่เด้อ ยกหัว ยกหัวคือกันผมนั่นยกไฟไก่วะนี่ไหม
ลงทั้งหมดอ่ะ
ครับเอาปอกแป๊กมีปอกแป๊กวะ
พวกที่ไรวะ
ต่อตรงเลยปะ
กูขับมาว่ามันอาบน้ำมานำดิ
นัว เบิ่งรถ
งานลูกโป่งสั้น
ขอให้หมุนมาท่าน
หมุน
ติดเด้ลองเร่งเลยพี่เกิดมันติด <laughs> เร่งขนาดพี่ เพื่อมันติด
หมุนนะ มันเร่งเลยเหรอ
มันมีน้ำมันบ่บุ จังหวะแยกมานะพี่ผม คันนั้นกับคันมิสู้นะกับมันเขาดูเราจนแห้งคอรอบุเด้
ว่า
งานครับ
มีน้ำมัน
โอ้ยเบาวิว
บ่มีแสดงว่ามันหมุนอยู่กับบ่มีปัญหาหรอก อ่ะ เครื่องมันหมุนอยู่ดิ
ครับ ควันแล้วควันแล้ว บ่ในทอยเสียเริ่มควันแล้ว
เสียเริ่มมาโอกาสแล้ว เดี๋ยวมีโอกาสคันว่าแม่นนั่นก็ต้องเอาวิชิตมาล่อ
แต่แบตแห้งก็นี่โอ้ยบึ้มเลยได้นี่3หน่วยเลย เอา เร่ง บ่ติด ต้องเช็คปั๊ม ทอดนี่ก็ได้ครับ ทอดนี่ใส่ก่อนนะ สรุปไม่ติด ต้องอันดับแรกก็ต้องปั๊มแล้วดิ แล่นเขาปั๊มก่อน แล่นเขาปั๊มยังแล่นในอันนะ ไปผมขอตัวก่อนกลับก่อนนะครับวันนี้มาสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับไปใส่อะไร FC
FC ไปทางไหน FC มาแม่ FC
กลับเลยเด้อ ครับ กลับเลยนะครับ
เอ้ยมาแม่ FC เนี่ย
กลับแล้วบ่าย 2แล้ว <laughs> ผมมีอย่างมาต้อนหรอกมื่อนี้เดี๋ยวไปร้านอย่างไปเอาสติกเกอร์สร้างเฮ็ดเสื้อไว้อยู่
ว่า
เฮ็ดเสื้อไว้อยู่ครับ
อ๋อ
สติกเกอร์เบิร์ดวาน
อ่า
อยากเมื่อคักแล้วไปครับแล้วครับผมครับผม ไปครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์โอ้ กด Subscribe ด้วยครับผมถึงกลับบ้านครับบ่าย 2แล้ว <laughs> ฮะ หน้าสอน ว่าจะลองฟังเสียง ไม่ติดครับ เจ้าของ
ฟังเสียงซื่อๆนี่นะ
เอาถ้าฟังเสียงไหม ไม่ติดครับไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับผมกับศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับ ขอบคุณนะครับลูกค้านะครับทุกท่านนะครับที่ อุดหนุนทางร้านนะครับผม
ครับ
หิวข้าวยัง
ว่ายขอเที่ยง
โอ้ยมันเกินเที่ยงแล้วก็เศร้าหิวตัวเนาะ ไปคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับไว้เจอกันโอกาสหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ